มาแล้วค่ะแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนแล้วก็สุดใจพารวยและแม่ลิ้วพารวยนะคะ แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องอีกครั้งของวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกแปด วันนี้จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมเพิ่มเติมให้ เอฟ ซี ทั้งช่องอีก หก สำนักด้วยกันนะคะ ฝากเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เพนแน่ เพราะว่าแนวทางฮานอยเนาะค่ะ คนบ่ค่อยเบิ่งหลายแล้วก็คน คนบ่ค่อยเล่นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเล่นยากเนาะ บางคนก็หลายเล่นหลายแหน่ก็บ่อยากเล่นเนาะค่ะ เอฟ ซี มันก็มีหลายแบบหลายอย่างเนาะค่ะ อ่ะ จั่งใดจั่งใดแม่เพ็ญก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทางช่องที่มาติดตามช่องน้องคำแพง channel คนละไลค์คนละแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะเนาะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยของวันที่ สิบเก้า เมื่อวานนี้กันก่อน สำหรับผลฮานอยพิเศษบนออก สี่สามแปด ล่างออก ห้าสาม แล้วก็ผลของฮานอยปกติบนออก แปดสี่หก ล่างออก สี่สาม ฮานอย วี ไอ พี บนออก สามหนึ่งสาม ล่างออก เจ็ดเจ็ด นะคะ กลับมาเบิ่งของเซียนเชียงใหม่เนาะ เมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น เก้า เม็ดเดียวค่ะ บอมานะคะ เก้าหลุดค่ะ หลักร้อยก็ยังบ่มาเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนของเซียนโคราชให้วิ่งรูดศูนย์กับสองก็บ่มาคือกันเนาะ หลักร้อยก็บ่มา เออ แปลกนะคะ บ่เข้าเลยเนาะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งรูดเด่นสองรองสามตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองสามฮานอยเลยเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้เข้าสองฮานอยนะคะ ก็คือให้มาสามสี่ชุดรองเลขออกสี่สามล่างของฮานอยปกติ แล้วก็ให้มาสามหนึ่งชุดรองเลขออกหนึ่งสามบนของฮานอย วี ไอ พี เข้าสองฮานอยนะคะ ของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ ส่วนของพี่ประหัสวิ่งรูดเด่นที่แปดรองเก้าตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่นแปดหนึ่งฮานอย เพิ่นกระจับคู่ให้เข้าอยู่ชุดเน้นนะคะ ให้มาแปดสามเลขออกสามแปดบนของฮานอยพิเศษนะคะ ส่วนของแม่ลิ้วพารวยเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่นสี่กับห้ามาที่ห้าจับคู่ให้บอเข่านะคะสี่ก็มานะคะ เอฟ ซี มาที่สี่หกเนาะกับสี่สาม เออแม่เพ่นตาลายจังใดวะเลขบอมา มาอยู่เนาะวิ่งรูดมาทั้งสองตัวอยู่นะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะสี่มีแต่สี่เก้า สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่เจ็ดเนาะเลขออกสี่หกกับสี่สามอ่ะจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่นที่เจ็ดรองเก้าเจ็ดมาเนาะมาน้อยสุดท้ายเบิ้ลจับคู่บ่เข้า มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ยี่สิบวันนี้กันเลยนะคะสำหรับผลฮานอยรวมวันนี้ วิ่งรูดบนล่างให้มาเจ็ดกับสี่ชุดสองตัวก็จะเน้นที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า ชุดรองก็จะเป็นสี่หนึ่ง สี่ศูนย์และสี่เก้านะคะ วิ่งรูดเด่นที่เจ็ดนะคะ เอฟ ซี บ่ได้วงกลมให้เนาะลืมเลย เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้จับคู่ให้บ่เข้าวิ่งรูดมาตัวเด่นเนาะมื้อนี้ก็วิ่งรูดเด่นเจ็ดคือเก่าแต่ว่ารองสี่นะคะของสุดใจพารวย จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าชุดรองสี่หนึ่ง สี่ศูนย์แล้วก็สี่เก้านะคะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวย ส่วนของแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่นที่ห้ากับหกชุดเด่นสองตัวก็จะมีห้าสาม ห้าหก ห้าแปด หกศูนย์ หกสองชุดรองห้าเจ็ด หกสาม หกสี่และก็แปดศูนย์นะคะเมื่อวานเออวันนี้นะคะของวันนี้ส่วนเมื่อวานค่ะของแม่ลิ้ววิ่งรูดก็มาทั้งสองตัวนะคะสี่ก็มาห้าก็มาแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอเข่าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ห้ากับหก ชุดเด่นก็จะเป็นห้าสาม ห้าหก ห้าแปด หกศูนย์ หกสองชุดรองก็จะเป็นห้าเจ็ด หกสาม หกสี่และแปดศูนย์เด้อจ้ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยรวมของแม่ลิ้วพารวยแล้วก็สุดใจพารวยนะคะ สองสำนักด้วยกันนะคะ อ่ะไปต่อเนาะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่กันนะคะ ฮานอยรวมเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวบนล่างนะคะ จับคู่ชุดสองตัวก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดเน้นวงกลมให้หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสอง ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ วิ่งรูดเด่นเม็ดเดียวเหมือนเดิมเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้เพิ่นให้มาวิ่งรูดเด่นเก้าเม็ดเดียวหลุดนะคะบอเข่านะคะหลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่ สำหรับวันนี้ค่ะวิ่งรูดหนึ่งเม็ดเดียวบนล่างสามฮานอยจับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองชุดรองหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดนั่นเองค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราชค่ะ ส่วนของเซียนโคราชวันนี้ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่หกรองเจ็ดนะคะจับคู่ชุดเน้นให้มาหกหนึ่งกับ อ่าหกหนึ่ง หกห้าแล้วก็หกเจ็ดส่วนชุดรองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดนะคะ แนวทางฮานอยรวมของเซียนโคราชวันนี้นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะวิ่งรูด ศูนย์กับสองหลุดทั้งบนทั้งล่างเลยหลุดทั้งหมดทุกตัวเลยทั้งตัวจับคู่นะคะ วันนี้ขอแก้มือใหม่ ขอ อ่าขอแก้มือใหม่นะคะสำหรับฮานอยรวมของเซียนโคราชนั่นเองเนาะก็วิ่งลูดเด่นที่หกรองเจ็ดค่ะวันนี้ชุดเน้นหกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ดชุดรองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าและเจ็ดแปดนะคะ แคปหน้าจอเอาของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่ก่อนค่ะฮานอยรวมวันนี้เนาะ ได้แล้วไปต่อนะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมของเซียนอุดรกันเลยค่ะ วันนี้เซียนอุดรให้วิ่งลูดเด่นที่สามรองสองนะคะ จับคู่ชุดเน้นสามสองกับสามเก้าส่วนชุดรองสองหนึ่งกับสองเก้านะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นที่สองรองสามตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองสามนะคะวิ่งสามมาสามฮานอยเลยเนาะส่วนตัวจับคู่เข้าชุดรองสองฮานอยเลยให้มาสามสี่เลขออกสี่สามล่างของฮานอยปกติแล้วก็ให้มาสามหนึ่งเลขออกหนึ่งสามบนของฮานอย วี ไอ พี นะคะสำหรับวันนี้เซียนอุดรให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่สามรองสองจับคู่ชุดเน้นสามสองกับสามเก้าส่วนชุดรองสองหนึ่งกับสองเก้านะคะ มาต่อที่ของพี่พหัสค่ะสุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของพี่พหัสนะคะวิ่งลูดให้มาบนล่างเด่นที่หนึ่งรองสี่จับคู่ชุดเน้นหนึ่งสองหนึ่งสี่ชุดรองสี่สามกับสี่ห้านะคะเมื่อวานของพี่พหัสก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเข้าชุดเน้นนอยแรกเลยเนาะให้มาแปดสามเลขออกสามแปดบนของฮานอยพิเศษวิ่งลูดมาตัวเน้นหนึ่งฮานอยส่วนวันนี้ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งรองสี่จับคู่ชุดเน้นหนึ่งสองหนึ่งสี่แล้วก็ชุดรองสี่สามและสี่ห้านะคะอ่าแคปหน้าจอค่ะมื้อนี้ก็ได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมครบนะคะฮานอยรวมฮานอยแยกเนาะค่ะครบทุกสำนักให้แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป เอฟ ซี ทั้งช่องรอติดตามชมแนวทางบนวิ่งบนอย่างเดียวตัวเดียวของอาจารย์ตีแปดริ้วแล้วก็เลขของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะไปเบิ่งพร้อมกันว่าเพิ่นให้มาตัวใดงวดนี้เนาะเดี๋ยวของอาจารย์สวัยแม่เพ็ญจะตามให้อีกเทื่อนึงนะคะและตาปากน้ำโพแม่เพ็ญก็ขอให้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวรอค่ะว่าจะได้ตอนใดแม่เพ็ญจะลงให้นะคะอ่ะคลิปนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ